ถึงแล้วที่นี่น้ำตกเอราวัณกาญจนบุร
สายท่องีเที่ยวธรรมชาติแนะนำเลยจ้า รับรองคุ้มค่าน้ำมันและการเดินทาง ก็ดูรีวิวมาเยอะนะ
ทาง
กว่าจะได้เดินทางมา เพราะที่นี่สวยที่สุดในประเทศไทย แล้วก็สูงถึง เจ็ด ชั้นสำหรับคนที่เคยท่องเที่ยวต่างประเทศเขาบอกว่าให้จินตนาการเอาว่าเราอยู่ในแถบสวิตเซอร์แลนด์กันเลยทีเดียว
สัน
โอ้โห
โอ
รีวิวเยอะขนาดนี้เราก็ต้องจัดสำหรับทริปเที่ยวนี้ มาดูค่าธรรมเนียมกันบ้างนะจ๊ะสำหรับคนไทยผู้ใหญ่
นี่
หนึ่งร้อย บาทเด็ก ห้าสิบ บาท ส่วนต่างชาติเนี่ยสามร้อย กับ สองร้อย จ้าสำหรับรถกอล์ฟเนี่ยจะวิ่งไปถึงชั้นหนึ่งสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการเนี่ยแนะนำให้ใช้รถกอล์ฟนะครอบครัวไหนที่พาผู้สูงวัยไปด้วยแนะนำให้เล่นชั้นหนึ่งกับชั้นสองก็พอจ้า
ซ่า สำ จ๊ะ
ส่วนเราสายท่องเที่ยวธรรมชาติชอบปีนป่ายก็จัดไปถึงชั้นเจ็ดกันเลยทีเดียว
ซ่า ที่นี่
จะมีทั้งป่าดิบเขาจุดชมวิว แล้วก็ป่าผลัดใบตลอดเส้นทางเดินจะได้ยินเสียงน้ำตกตลอดเวลาสลับกับเสียงนก
ตลอด ชอบมากบอกเลย
และบ้านไหนที่มีโปรแกรมจะแคมปิ้งเที่ยวธรรมชาติและเล่นน้ำตกได้ด้วยก็แนะนำที่นี่เลยจ้า
พร้อม
น้ำตกเอราวัณกาญจนบุรี